ค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะเราก็จะมารีวิวสไลม์ตัวใหม่นะคะ แล้วก็สูตรใหม่นะเพิ่งทำสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ค่ะเราไปดูตัวแรกกันเลย นะก็จะมีประมาณเท่านี้ก่อนแต่ว่า อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทำวันหลังเนาะแล้วก็มารีวิวให้ดูเฉย อันนี้สีในกล้องกับสีตอนนี้ไม่เหมือนกันเลย สีข้างนอกมันก็จะดูเป็น สีน้ำตาลแต่ในนี้มันดูแปลกๆนะคะ อยู่ นะ ค่ะสีต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นสีครีม สีออกครีมครีมส้มๆนะคะ ค่ะจริงๆมันยืดได้ยาวมากเลยนะคะแต่ว่าพอดีมือเราไม่ว่างนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีชมพูนะ ค่ะสีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะก็จะนิ่มกว่าคนอื่นเนาะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินกับสีฟ้าเราชอบมากมันสวย นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะก็จะเป็นสีฟ้า สูตรของเรานี่แข็งยากนะคะ ทิ้งไว้1อาทิตย์ก็ยังไม่แข็งเลยนะคะ ค่ะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย